โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม เล่นกับ FC นะฮะ เป็นการจำลองแมตช์อีกแล้วนะฮะ นัดที่ 2สำหรับ UEFA Champions League นะฮะ นัดที่ 2 นัดแรกเนี่ย ต้องอธิบายก่อนว่าคู่นี้เป็นคู่ของเชลซีกับเรอัลมาดริดนะฮะ เชลซีกับเรอัลมาดริด นัดแรกเนี่ยบ้านเชลซีมาดริดยิงไป 3-1 นะฮะ วันนี้บ้านมาดริดเชลซีจะยิงกี่ลูก นะแต่เปอร์เซ็นต์โอกาสที่มาดริดจะเข้ารอบก็สูงกว่าอยู่แล้วนะครับผมสูงกว่าอยู่แล้วนะโอเค จะคุยเรียบร้อยวันนี้ผมเล่นเชลซีนะฮะFC จะเล่นเรอัลมาดริดโอ้โหเมนดี้ก็ไม่ฟิตเกปาไม่ฟิต ได้ แล้ว คือซีเยส เนี่ย โอเค มาดริดก็จะประมาณนี้ นะฮะมา นัดแรกมาดริดชนะไป 3-1 นะแต่ยูฟ่า ปีเนี้ยกฎใหม่ก็คือจะไม่มี away goal นะฮะ
Of the best days of the footballing calendar, and it has
โอเคมา เกมเริ่มนะครับผม เกมเริ่มนะฮะ
added to a really jovial, happy mood in the stands,
คืนนี้ตี 2นะครับผม คืนนี้ตี 2แมตช์ จริง
helping to raise the level of sound by
อันนี้เป็นการ จำลองแมตช์เฉยๆนะฮะแต่
more than a few decibels.
ก็
Shirt sleeve order, very much the dress code.
อย่างว่า แหละผมก็เชียร์มาดริดเอา ตรงๆนะ เชียร์มาดริดนะแต่วันนี้ก็เล่นไปแล้วแหละมาดริดนะ ก็เลยเล่นเชลซีมั่ง
Certainly this is a very, very impressive venue, quite a sight to behold.
เนี่ยมา ลุยมาคอส อลองโซ คาริมเบนเซม่าผมตัวแบก ของทีม
And already we're underway here.
ในฤดูกาลนี้คาริมเบนอุ้ยวินิซิอุส
Goes for goal!
นะครับผมโอ้โหไม่เชื่อก็ต้อง
A real chance and a real let-off.
เชื่อยิงออกเฉย โอ้โห
Well, that's why we all say
นึกว่าจะโดนซะ แล้วนะครับผม
the decision is fatal.
โอ้โห ยิงออก นะลูกนี้ยิงออกโอ้โหน่าจะเป็นตัว best player นะวินิซิอุสเกือบไปแล้วนะครับผม มาคอสอลองโซมาอลองโซ ไปฝั่งโน้นนะผมเอ็นโกโลกองเต้ฮะ
Conte.
มาที่โควาซิต
Kovacic.
เวเนอร์ฝากลูกาโก
Lukaku.
ดึง ไม่ค่อยติดเท้าเท่าไหร่นะฮะเบคแฮมครับผม
Friendly ball from an unexpected source.
มาขึ้นหน้ามาเลย
Well, they say that your front lads should be that first line
โทนี่โครส คาริมเบน อุ้ยอาเซนซิโอครับผม
of stopping the opposition, and
อาเซนซิโอยิงอีกแล้วโอ้โหเรียบร้อยลูกนี้ นะเสาแรกเนียนๆอาเซนซิโอครับผม
that's how you play
โอ้โหมาไว
quick and decisive,
โดนไว นะ
ruthless with the finish.
มาไว ก็โดนไวโอ้โห
I thought it was a stunning, stunning break.
มาว่ะ มาดริดมาอีกแล้ว ว่ะ
Well, that has certainly made things interesting.
อลองโซครับผม เวเนอร์ ไปลูกากู
Werner.
ไม่ถึงอีกแล้ว นะโอ้โห สองคนนี้ มาอีกแล้วคาริมเบนเซม่าอาเซนซิโอไทยมาเบนซีมาโควาซิตถึง ก่อนไทยไป
The pass he's looking for.
ซีเยกะ ลูกากู
Now it's Lukaku.
อุ้ย นะเล่นยากไปอีกมาที่เมสันเมาส์ฮะ
Werner.
โอ้เล่นยากว่ะ กองเต้ยิงเลยไหม
Conte.
ยิงเลยไหมอ้าวโคบาซิตฝั่งนู้นว่างมาเกนซีเยส
Ziyech.
ยก ไม่ใช่ยก
Played in by Ziyech.
ยกมาก็ไม่มีใครหมุงได้ครับผม
And it's been taken straight back.
กองเต้ ดักได้สวย เจาะใหม่ครับผมลุยใหม่ลุยใหม่โดนยิงไปหนึ่งลูกแล้ว
Kovacic. And here's Ziyech.
ไวเหลือเกินไวเหลือ เกิน
Oh, the ball's come loose.
นะ ถึงก่อนโอเค บรรจงเปิดลูกา กูขึ้นมงโอ้โห
Played in by Lately.
ลูกนี้คนเดียวนะฮะไม่ เข้า
Get his head on that, but
โอ้โห
score. I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
นะฮะ ถือบุกยับเหมือน กัน เปิดมา
They've got to stop the cross.
คนเดียวเลยนะฮะเดียวๆไม่เข้าว่ะลูกากู นะฮะยังไม่ได้ครับผมเชลซีฮะ แหม ยังครับผมเจอมาดริดยิงเป็นหนึ่งอีกแล้วนะ ลูก้ามาดริด อาเซนซิโอเบียด
Modric.
ขึ้นมาอีกแล้วครับผมติดรูดิ เกอร์
Questions were asked,
ขึ้นหน้าไปเลย
and he's given the answers.
มาริมเส้นก่อนเจาะตรงกลางไม่เข้าก็ริมเส้นนะ วนก่อนเจาะไม่เข้าเจาะไม่เข้าไม่รีบฝั่งนู้นว่างมากซีเยส
Kovacic. And it's Ziyech.
โอ้โหเบคไม่ขึ้นว่ะ นะไม่ขึ้นว่ะ โทนี่โครสครับผม
Vinicius Junior.
มาที่คาริมเบน เซม่าอีกแล้ว
And now they can launch a counter.
คาริมมาที่วินิซิอุสจูเนียร์
Vinicius Junior provides an outlet.
วินิซิ อุสกลับมาติดอ้าวกองเต้ได้สวน ได้สวน ได้สวนสวนมะม่วงมา ที่เวเนอร์ ไปได้คนเดียว
Werner.
คนเดียวได้คนเดียวได้อาราบาราอยู่อา ราบา
Going through.
ลูกากูฝั่งนู้นปาดมาอย่างนี้ไม่น่ารอดเรียบร้อยดีครับผมโอ้โห เอาจนได้ครับผมเวเนอร์ฮะ
His position was perfect.
เดี๋ยวมาคนเดียว
The invitation was there for him,
นิ่งนิ่งนิ่งแล้วก็ แทงโอ้โหจะจ่อยอย่างนี้ถ้าไม่เข้าเนี่ย
and his response absolutely clinical.
ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับผม
Well, considering he has a bit of a shoot on sight policy, he was the one player that
และ 1-1 จากลูกากูนะฮะ อันนี้เป็นการจำลองเม็ดนะ ถ้าจบสกอร์นี้ก็
up then. It was both careless and costly from Leipzig.
มันเลยเข้ารอบนะครับผม มา อาเซนซิโอฮะ คืนมาอีก แล้วเบน
That has certainly made
ซีมายิงโอ้โห นะเกปาไม่โดดโดดช้าเหลือเกิน
Oh, high quality goal, lovely first touch,
โอ้โห ยิงตีเสมอได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะ
sumptuous second.
ขมเหลือเกินโอ้โหเชื่อเขาเลย นะดีใจได้แป๊บเดียวโดนยิงอีกแล้ว
So we have a breakthrough.
มาโคบาซีครับผม
Now how will things develop from here?
กองเต้ มา
It's so often the case with goal scorers, little influence, and all of a sudden, bang.
ถึงก่อนสวย เฟเนอร์พลิกเข้า ขวา ยิงโอ้ยเสาอีกแล้วฮะ ลูกนี้ซีเอสเปิดมาลูกก็กูขึ้นมงโอ้โหโคตรเซฟ
It's broken loose.
โคตรเซฟ โอ้โห
Decent effort as the first half draws to a close.
ไม่ ได้ครับผมเชลซี
Oh, a really good half of football, 3 goals and just one separates them.
โอ้โหยิง แทบ ตาย นะครับผมติดเซฟกูตัวโอ้อย่างเซฟเลยว่ะ
It's kind of a hard one to call, Peter,
มาเกมครึ่งหลังครับผมเริ่มเดือดนะเกมเริ่มเดือดจบสกอร์นี้เชลซีตกรอบนะครับ มา
They can add more goals, and I'm sure their respective managers have reminded them
ขึ้น อย่างเดียวเชลซี ไม่มีอะไรจะเสียแล้วฮะ อุ้ย ส่งไปก็ติด
that the next one will be pretty crucial.
เวเนอร์ เอาสวยนึกว่าจะได้
So it's going to be interesting to see
แม่นิด เดียวปลายเท้า
how the teams come out for the next period.
เลยนะฮะ
Well, we've had plenty to go at in that first half, Peter, and it's a fragile lead that could quite easily change hands in the second.
มาที่โรเบโตคาร์ล อส ขึ้นมาวินิซิอุส จูเนีย ไปอีก แล้วโอ้โห นะเปิดมาติดแอฟริกา ต้า
If you like your football unpredictable,
คาร์ลอสยกมาติด
I think you're at the right match.
ซิเยส มาที่ลูกากูฮะ ฝาก
So we're just settling back into this second half.
ไทยไปก่อนเมสันเมาส์โอ้โหช้าเหลือ
So, 45 minutes to turn it round.
เกิน ช้าเหลือเกินไม่มีใครขึ้นจริงป่ะเบค โอ้โหยอมจริง
And here's Kovacic.
โควาซิตฝั่งนี้มีเวเนอร์
Done well there, alert.
ก็ยังติดนะ เอา มากองเต้ ลูกากูพลิกเข้าซ้ายยิงขวาจับหนึบเลย
Lukaku has been found. Lukaku!
นะฮะ
Oh, the keeper's been ever so well.
โอ้โห งานหยาบแล้ว
Lukaku really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
คาบา คาว มาที่โม ดริชนะ เบคแฮม ขึ้นมาอีกแล้วเบนเซม่า วินิซิอุส
Vinicius Junior.
ติดไหมโควาซิตปลายเท้ายังไม่ได้อ้าวล้นไปหมด ล้นกันไปหมด
Toni Kroos.
ไทยมา
And it's got through.
ของเต้น่าจะถึงก่อน ไม่ออกด้วยนะครับผมมาสวนกลับ
Well positioned to make that interception.
ได้เวลาสวนกลับ เนียนๆขอเนียนๆขอเนียนๆขอเนียนเนียนเปิดไป
Hoists it forward. Forward it goes. Werner
โอ้โห
floats one over.
เนี่ยไม่ได้เปรียบเอาซะเลย
Defending of the desperate variety.
มอดริชครับผม มาเทเซซิโอฮะ อาเซซิโอมาเบนเซม่าอีกแล้วฝั่งนี้มีวินิซิอุส
Now it's Benzema. Vinicius Junior gets on the end of it.
คนเดียว ติด ได้ไหมไม่มีใครเข้าเลย
Oh, that is asking for trouble.
โอ้โหจ่อๆอย่างนี้เรียบร้อยดี
Going for goal! They've scored!
นะ โอ้โห ลูกนี้ไม่มีใครเข้ายืนเฉย
2-up now, and they are cruising.
น่าจะกดไม่ติด มือหลุดจากโอ้โห จ่อๆนะ 3-1
A simple finish in the end. What do you think, Jim? It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives on
โอ้โห โอ้โหเลยนะ ครับ เปลี่ยนตัวก็มันก็
shooting stats. They knew, and yet they didn't need, and they paid the price and deserved to.
ไม่มีตัวเปลี่ยนอะ ฟูล สิกเหรอ ใช้เป็นสันเมาส์ไป นะฮะตอนหน้าไม่มีเลย
Second of the game, and an eye now for the hat-trick.
ไม่มีให้ เล่นเลย นะฮะมาแค่นี้ก็ลุยได้ครับผม 3-1 โอ้โหจะตามยากแล้ว 3-1 นะฮะถ้าจบสกอร์นี้นะคืนนี้ นะ
Time for changes on both sides, actually.
โอ้โห เชลซีตกรอบ นะ เชลซีต้อง
So the lead now is 2.
ใส่เต็มอ่ะ
Well, that goal should be a big game changer.
วันเนี้ย เชลซีต้องใส่เต็มอ่ะ
It's certainly been a big mood changer.
ต้องยิงอย่างน้อยก็3ลูกอ่ะ2 ลูกก็มีต่อเวลา
And it's Kanté.
นะฮะ
Well played, he saw that coming.
เอาปั๊มมาได้ แทงลูกเนี่ยโอ้โหไวเนอร์ไม่วิ่งจริงๆว่ะ
Kanté.
แม่งเอ้ยไม่ถูกใจเลยเว้ยไวเนอร์
Toni Kroos.
ลูกชงลูกชิงไม่วิ่งเลยนะฮะเบนเซม่าครับผมอีกแล้วฮะ
Benzema.
ไม่ได้ไม่บุกดีจังวะ
Vinicius Junior.
แต่ละคนโอ้โหมาอีกแล้ว กลับก่อนรูดิเกอร์
Rudiger.
ไปนู่นนะพูลิสิกฮะ มีคนวิ่งขอมื
It's a promising ball.
อแล้ว ขอมือฝั่งนี้ด้วยยิงจิ้มจิ้มสวยงามผมมาแล้วฮะแม่
Werner. Really well taken goal.
โอ้โห กว่าจะได้นะครับ ผม
Well, thinking about that,
กว่าจะได้ต้องใช้ความแข็งแกร่งลูกากูเบียดเข้ามาได้ยิงโอ้โห
that on the breakaway because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really committed more than numbers too.
นะ มา 3-2 ครับผมมีเวลา
It was all very well drilled.
ยิงอยู่ มีเวลายิงอยู่ ถึงจะไม่ได้เข้ารอบแต่
He's made it two, and no doubt he's hungry for more.
ก็ชนะถือว่าโอเค มา ที่อุ้ย
We have got ourselves a game here. I think they've done so well to get back in it, but it's important now that they don't become over-eager in chasing another.
กองเต้ ครับผมมา มาคอสอลองโซ ขึ้นอย่างเดียวฮะ ฝาก
They only need one more chance.
แล้ว แทงลูกนี้ถึงก่อน ลูกากูมาตามนัดไหมโอ้โหนิดเดียวฮะ
Sorted that out.
สูตรนี้อีกแล้วปาดเข้ากลางอย่างเดียวโอ้โหลูกเปิดแล้วผมมา
Is an obvious threat from set pieces.
โอ้ บุกมันว่ะ
He needs special attention to.
โค้งเป็นลูกา กูเรียบร้อย 3-3 จนได้ฮะ โอ้โห เอาจนได้ครับผม 3-3 ดีฮะ
Square once more.
โอ้ มันจริงๆมันจริงๆมา
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
ตัวนี้โครส
Oh, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
วินิซิอุสเวลายังเหลืออยู่ มาอีกแล้ว ลูกากู พลิก วนแทง
But that was beautifully met.
54 ไปคนเดียวคนเดียวคนเดียวคน
It really was.
เดียวมีข้างหน้ายิงเรียบร้อยโอ้โห
It's made it three. Quite
ขึ้นนำเวลานี้แต่
Look who gets the final say!
นะครับ ผม ถ้าจบสกอร์นี้ใน
And it's certainly no fluke when you see a player of this caliber
แมตช์คืนนี้นะก็ยังตกรอบอยู่ดีเชลซี นะ
manufacture a goal that will surely seal the deal
มา แต่มันจริงว่ะ
in this contest.
ยิงกันเยอะเยอะเกมนี้
Brilliant instinct and great timing by such
นะมาครับผม
a clever operator.
เอาได้บอลอีกแล้วไปครับผมทุกเวลามีค่าโอ้หมดเวลาก่อน
Yeah, looking back, the referee brings it to a close.
นะ กำลังยิงมันเลย เกมจบนะครับผม
What a comeback. That is how to respond to adversity.
4-3 นะเป็นเชลซีชนะไป 4-3 นะครับผมเป็นการ
Truly deserving winners.
จำลองแมตช์นะถ้าคืนนี้เชลซีชนะ
Thrilling, nail-biting, perhaps frustrating until the very end,
สกอร์นี้ก็ ตกรอบนะ ครับผมต กรอบนะ
but we do have a winner.
โอเค ประมาณนี้ไม่โคตรเดือดเลย
Well, I just think that determination and persistence has paid off handsomely to
ยิงกันมันอะ นะโอ้โหเบนเซม่า best player ด้วย นะครับผม
squeeze the win out of a draw.
ในลูกากู
Sometimes it comes down to grit and desire and the stubbornness to keep plugging away.
นะ ได้ไป 8.5 ยิงไป3 ลูก นะฮะ โอเค
And this has been great staying power.
ไฮไลท์ครับ ผม อันนี้ลูกแรกเลยโดนยิงก่อนเลย อาเซนซิโอจัดให้อย่างเจียม
Well, that's the lot for now. Thanks to you, Jim, and goodbye.
สวยๆ นะโอ้โหเสาแรกคมจัด นะฮะโคตรคมเบนซิม่าจ่ายโคตรดี ไม่ทันแล้วฮะ แล้วก็ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ อย่างคมเลย หมดแต่โดด แล้วก็อาเซนซิโออีกแล้วนะครับผมเอสเอฟเบนซิม่าบ้าง นะ ยิง รู้สึกว่าโดดช้า นะดูดิ แล้วก็ เบนซิม่าอีกแล้วนะครับผม ทำไมมีแต่เบนซิม่ายิงวะ มันตัดไฮไลท์ออกบางจังหวะเลยเพราะว่ามันเยอะเกินนะฮะมันยิงกันเยอะเกินมันตัดออก นะครับผมให้เชลซีมา เชลซีลูกนี้เป็นลูกของลูกากูครับผมน่าจะเป็นลูกที่ เท่าไหร่วะลูกที่2ปะ นะฮะ น่าจะเป็นลูกที่2ลูกนี้ใช้ความแข็งแกร่งเบียดมาได้ยิงอ่ะ สุดเหมือนกัน นะฮะอันนี้น่าจะเป็นลูกโมงของลูกากูโอ้โหเฉียบๆนะฮะช่วงครึ่งแรกมีโอกาสโมงเยอะไม่เข้า นะฮะ แล้วก็น่าจะเป็นลูกสุดท้ายนะครับผมฮาคิมซีเยสเลี้ยงเข้าไป แล้วก็ปาดมาจะจ่อเกือบไม่เข้าเหมือนกัน เกือบไม่เข้าเหมือนกันนะแม่ดีลอดขาเข้าไปได้ นะ โอเคผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับการจำลองแมตช์นะครับผมเชลซี vs เรอัลมาดริดแต่คืนนี้จะเป็นบ้านของมาดริดนะฮะสกอร์นัดแรกเนี่ย 3-1 นะครับผมมาดริด3เชลซี1นะฮะโอเคคืนนี้ก็น่าดูนะ <laughs> น่าดูได้ยูฟ่านะครับผมนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้เป็นละบ๊ายบาย let's go.